สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มทุกท่านนะครับผม พบกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือน ห้า ปี หกหก นะครับผมกับฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับผม ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบสาม เดี๋ยวเราจะสรุปผลของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง เชฟหนุ่มคำนวณได้ที่ ศูนย์ หนึ่ง หก แปด วิ่งรูดที่ หก นะครับผม หก กับ หนึ่ง เนาะ เฉพาะกิจออก แปดศูนย์แปด กับ แปดสาม เฉพาะกิจก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ แปดสาม กับ ศูนย์แปด นะ แปดศูนย์ นะครับ สามตัวไม่เข้าเนาะเสียดาย ส่วนรอบพิเศษออก ศูนย์ ศูนย์ สอง กับ ศูนย์ หนึ่ง นี่ ศูนย์ สอง ก็มาตัวเน้นนะครับ ส่วน ศูนย์ หนึ่ง ดูมันมาตัวเด่นมันมาคู่กันเลย เสียดายเสียดาย ก็มาศูนย์เนาะส่วนรอบปกติออก เจ็ด ห้า สี่ กับ หก หนึ่ง ก็มา หก หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ส่วน ห้า สี่ สี่ ห้า ไม่มีเนาะ รอบ อ่า วี ไอ พี ออก สี่ สี่ หนึ่ง กับ หนึ่ง หก หนึ่ง หก ก็มาสองรอบนะครับผม หนึ่ง หก หก หนึ่ง แล้วก็ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับก็แตกสี่น้อยเลยนะครับผม มาสี่น้อยเนาะ อันนี้ศูนย์แปดก็มา ก็ถือว่าผ่านครับ แตกกระจายเนาะ หลังจากที่ไม่เข้ามาวันหนึ่งเนาะ ครับผม ส่วนตัวเด่นศูนย์มาหนึ่งมาหกมาแปดมา วิ่งรูดหกมา มาครบนะครับ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ที่นำไปเป็นแนวทาง ครับผม มาตามต่อของวันที่ ยี่สิบสาม กันเลยนะครับผม ครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมเดือนห้า ปี หกหก นะครับ ฮานอย วันนี้นะครับ ย้ำรวมสี่นอยนะครับผม ที่เชฟหนุ่มคำนวณได้เด่นที่วันนี้ วันนี้ วันนี้เด่นที่ หนึ่ง หนึ่งมาอีกแล้วสอง เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ วิ่งลูด วิ่งลูดที่เจ็ดนะครับวันนี้ จับชุดให้ก็จะเป็น หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ออกไปแล้วก็ออกได้อีก เอาตามสูตรเลยเนาะ หนึ่ง ห้า แล้วก็หนึ่ง หก นะครับ ไม่ขยับเนาะ เอาตามสูตรเลย สอง สี่ สอง ห้า สอง หก แล้วก็สอง เจ็ด นะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดสามครับออกแล้วออกอีกได้นะครับฮานอยเนาะ หนึ่งหนึ่ง สอง สอง เจ็ดเจ็ด แล้วก็ แปดแปดนะครับ นี่แหละครับชุดสามตัวของเราเนี่ยแหละ เฉียวไปเฉียวมา สามตัวรวยแล้วกันอืม วันนี้เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด แปดหนึ่งสอง สอง แปดเจ็ด แล้วก็ หนึ่ง สี่ สาม ครับผมชุดสามตัวมีอยู่ประมาณนี้เนาะ ใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับไม่ชอบก็ผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม เข้ากลุ่มไลน์นะครับผม ไลน์ก็ ไลน์กลุ่มนะครับมีค่าสนับสนุนช่อง หนึ่งร้อยบาทนะครับเสียแค่ครั้งเดียวเนาะศูนย์แปด เจ็ด เก้าหก หก ห้า หกศูนย์ห้านะครับผม ครับผม บางทีเชฟหนุ่มเขียนมุมนี้มันเล็กเนาะเชฟหนุ่มก็จะ ทำให้ตัวชัดๆหน่อยใครอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับอยากสนับสนุนช่อง ก็เข้าได้นะครับ ชัดแล้วเนาะทีนี้ สำหรับตัวที่สามารถวิ่งรูดได้วันนี้ก็คือเจ็ด และหนึ่งนะครับเมื่อวานก็ต้องขอโทษขออภัยลาวเนาะ เสียดาย ไม่ไม่ไม่เข้างวดที่หกติดต่อกัน ครับผมก็จะเป็น หนึ่งสามเอาอีกรอบ สองเจ็ด เจ็ดแปด แปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่งเนาะชุดสามตัวของเรา คู่เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่ง แล้ววันนี้กลัวจะเบิ้ลหน้าฝากไว้ที่ เจ็ด เจ็ด มาตองเจ็ดซะมั้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดเนาะ ครับผมชุดเบิ้ลชุดพิเศษจัดให้ ก็ลองดูนะครับใครชอบก็ลองตามดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับถ้าคิดว่าตัวเลขมันเยอะก็สามารถตัดเอาตัวที่เราชอบหรือว่า จับเอาตัวเด่นนะครับมาจับคู่เอาเองได้เพราะว่า ตัวเด่นนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยพลาดเนาะมาตลอดแต่อยู่ที่ว่าเราจะจับถูกชุดไหม ก็วิธีจับก็จับเอาจับคู่กันนะครับถ้าคนเขาเล่นวินเขาอะไรเขาก็จะจับกันเองถูกเนาะแต่เชฟหนุ่มไม่ค่อยอันนี้เชฟหนุ่มก็ลงให้ตามสูตร ครับผมก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะอันนี้อ่าเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับส่วนเบอร์โทรเขียนไว้ตรงนี้ตัวเล็กก็โทร ศูนย์แปดแปด หกแปดสามหกสองแปดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเข้าไลน์ไม่ได้ก็โทรสามารถโทรได้ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้สำหรับ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ก็คงไว้ฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี เชฟหนุ่มทุกท่านเฮงๆปังๆขอให้สามตัวแตกเนาะ อยากให้แตกอย่างละนะหลายวันละ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ